สวัสดีครับ ช่องนี่ชั่นแหล่ว มื้อนี้สิมา เอ่อมานาครับ สิมาพามาเบิ่งสวนอยู่นานะครับ แล้วก็สิมาต่อสปริงเกอร์นะครับ ใส่ submerse ใส่ submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ก็สิทดสอบเบิ่งซะก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ย กำลังสิต่อได้ประมาณสักหนึ่งสองสามสี่สิบสองหัวสิต่อสักยี่สิบหัวนะครับ เพราะว่าผมซื้อมายี่สิบหัวพอดี นะครับ เดินท่อสองนิ้วมาแล้วก็ ใส่ท่อรถนะครับ ท่อรถสี่หุนนะครับ ขอต่อรถสี่หุนนะครับ เป็นระยะระยะของท่อ ระยะห่างของท่อกับสี่ สี่เมตรพอดีครับ เป็น ท่อนหนึ่งของท่อพอดีครับ คาดว่าที่ มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงน่าจะบ่แห้งตายนะครับ หน้าแล้งนี่นะครับก็สิมีหญ้าขึ้นมานำนะครับ โอเคนะครับ ที่นี่วิธีการต่อนะครับ ผมก็จะ แบบนี้ครับ มาเบิ่งก็ได้นะครับ สิใส่ข้อต่อ นะครับข้อต่อ สองนิ้วแล้วก็ลดเหลือสี่หุนนะครับ แล้วก็ใส่ ท่อสี่หุนต่อ นะครับ มาต่อกันเพื่อ ใส่ท่อสามทางนะครับสี่หุนสามทางขึ้นไปหาสปริงเกอร์นะครับ ตัวสปริงเกอร์ผมใส่แบบนี้ครับ ตัวแบบนี้นะครับ คิดว่าน้ำจะพุ่งดีนะครับ ก็เลยลองทดลองใส่แบบนี้เบิ่งนะครับ ทั้งหมดผมได้มา ยี่สิบ ยี่สิบสองหัวนะครับ ว่าสิต่อยี่สิบสี่บ่ถึงยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยว จังสิหามาเพิ่มนะครับ โอเค นะครับ ทางติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าการต่อน้ำของผมเนี่ย สิสำเร็จบ่นะครับ น้ำสิพุ่งแห้งบ่นะครับ มาใส่ submerse โซลาร์เซลล์นะครับแรงหนึ่งนะครับ ใส่แผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ โอเค ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ